สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ รวมไปถึงตอนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสั่ง iPhone จากเรานะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเมื่อท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ซึ่งอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับมีทั้งสินค้ายอดนิยมที่ขายดีนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็น iPhone รุ่นเก่าแต่ยังเก่านะครับซึ่งตรงนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่มีงบนะครับ 10,000 ต้นๆไปจนถึงไม่เกิน 20,000 บาทนะครับท่านสามารถมาเลือกซื้อเป็นรุ่นที่เราแนะนำได้นะครับก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นยังไงแล้วท่านสนใจรุ่นไหนนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิปสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงโปร 12 12 นะครับของ iPhone 11 นะครับซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็เป็น iPhone ที่ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องศูนย์หรือว่าเครื่องไทยตอนนี้ขายดีทั้ง 2 แบบ ราคาต่างกันไม่เยอะนะครับทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องไทย เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ผมเลยนำราคาล่าสุดมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับสำหรับแคมเปญใหญ่เป็นแคมเปญส่งท้ายปีสำหรับแคมเปญ 12 12 ไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง Lazada หรือว่า Shopee รวมไปถึงจากเรานะครับก็มีการจัดโปรลดราคาให้ iPhone 11 นะครับ คลิปวันนี้เราเน้นไปที่ความจุ 128 GB นะครับ ซึ่งเป็นความจุที่ผมอยากจะแนะนำให้ได้เลือกซื้อกันเป็นเริ่มต้นนะครับ ก็คือถ้าจะเป็น 64 กิกปัจจุบันก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเลือกเป็นความจุ 128 GB ขึ้นไปจะดีกว่าแล้วก็เหมาะสมมากกว่านะครับ ซึ่ง iPhone 11 ในช่วงต้นเดือนนะครับ ผมก็ได้อัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่ามากับโปรพิเศษนะครับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ ตอนนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากๆนะครับสำหรับโปรนี้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 ความจุ 128 GB อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 11 ธันวาคมปี 2023 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับแอป Lazada นั้นแคมเปญ 12 12 ก็จะมีการลดราคาเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 ธันวาคมนะครับมีส่วนลดต่างๆ มากมายลดสูงสุดถึง 6 ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นดิวลดสูงสุด 90% นะครับ Last Flash Sale นะครับลดให้สูงสุด 90% เหมือนกัน แล้วก็ยังส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำนะครับคูปอง 12 12 ลดสูงสุดถึง 10,000 บาท คูปองส่วนลดจากร้านค้านะครับลดสูงสุดถึง 1,212 บาท แล้วก็ส่วนลดจาก partner ลดสูงสุดถึง 1,500 บาท ซึ่งก็ต้องบอกว่าลดให้เยอะจริงๆสำหรับ Lazada นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 11 ความจุ 128 GB นะครับ ซึ่งร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 11 without adapter เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ สั่งซื้อวันนี้ขายอยู่ที่ 18,190 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแคมเปญ 12 12 ราคาก็จะลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ดูคลิปนี้ตอนนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเพิ่มไว้ในตะกร้าก่อนได้นะครับ พอถึงวันที่ 12 เราค่อยทำการสั่งซื้อ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ คนที่อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 11 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana IT นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ราคาตอนนี้ก็ 18,800 สำหรับความจุ 128 GB นะครับ ซึ่งเดี๋ยวแคมเปญ 12 12 ราคาก็จะลงไปอีก มีให้เลือก 2 สีเป็นสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่เป็นราคาสำหรับเครื่องศูนย์นะครับ ส่วนเครื่องไทยร้านนี้นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 128 รวมถึงมี 256 GB ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยแท้โมเดลไทยนะครับ ประกันมีให้ 1 ปี ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 12,500 บาทนะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 6 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 11 เครื่องไทยมือ1นะครับ เป็นความจุ 256 GB ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 ทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องไทยจากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยล็อตผลิตปีล่าสุดเลยนะครับ จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 18,500 บาท ราคานี้เป็นความจุ 128 GB นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือ Studio 7 นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยล็อตผลิตใหม่นะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 16,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้ มีให้เลือกตอนนี้ประมาณ 5 สีนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee เป็นเครื่องไทยนะครับ iPhone 11 ความจุ 128 GB เครื่องแท้รับประกัน 1 ปีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 12,990 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 36 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 437 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 3 สีนะครับเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีม่วง สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านแอป Shopee นะครับทั้งเครื่องศูนย์แล้วก็เครื่องไทย ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 11 ความจุ 128 GB เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 11 ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนธันวาคม ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 12,500 นะครับเมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับรวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ราคา 12,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 13,550 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 15,250 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนคนที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดให้อีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้น อยากจะผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0% ได้เลย ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวสำหรับการผ่อนนะครับซึ่งสิทธิพิเศษนี้ก็จะมีให้ลูกค้า dtac นะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 11 ความจุ 128 GB New Box Set นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,050 บาท อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดให้อีก 1,000 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 12,050 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 11 ความจุ 128 GB นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ที่ราคา 12,500 สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งให้เราถึงบ้าน รายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีให้เราเลือกหลายแบบ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าของ True ซื้อ iPhone 11 ความจุ 128 GB ได้ที่ราคา 12,500 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 13,550 ทั้ง 2 โปร มีสัญญา 12 เดือน แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับซื้อ iPhone 11 ความจุ 128 GB ได้ที่ราคา 12,500 เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 3,550 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับทั้ง 2 โปรมีสัญญา 12 เดือน ส่วนสัญญา 6 เดือนก็ซื้อได้ที่ราคา 15,200 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 12,500 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 12,500 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 13,550 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับแล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 15,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 6 เดือนนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,100 สำหรับ iPhone 11 ความจุ 128 GB นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อจากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นในช่วงโปร 12 12 นะครับสำหรับ iPhone 11 ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ